โลกุตระเจดีย์ คือเจดีย์9องค์ เท่ากับโลกุตระ สร้างเพื่อกันเป็นเทิดทูนบูชาคุณบุรพาจารย์ แล้วก็เทิดพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นพ่อแห่งชาติ และวันที่ 5 ก็เป็นวันแผ่นดินแห่งโลก เพิ่มขึ้นมาใหม่ ดังนั้นวันที่ 10 เป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญ เราก็เริ่มวางศิลาฤกษ์ เจดีย์แห่งนี้ เมื่อหลายปีมาแล้ว เป็นผลสำเร็จ แล้วก็ทำบุญครบรอบแห่งการวางศิลาฤกษ์โดยเจ้าอาวาสรูปแรกคือพระครูคัมภีร์ปัญญาคุณ ตลอดมา จนกระทั่งเมื่อวันที่ท่านละสังขารไปแล้วในปีนี้ ไม่มีองค์ท่าน แต่ก็มีญาติธรรม มีเพื่อนสหธรรมิก ที่มาร่วมทั้งนั้น ในวันนี้ ดังนั้น ก็ขอฝากธรรมะไว้สั้นๆ 1. สามัคคีธรรม 2. พฤติกรรมหรือว่าจริยธรรม และ 3. วัฒนธรรม ไว้กับผู้มารวมมาชุมนุม มาบำเพ็ญบุญ และผู้ฟังทุกท่าน อะไรเป็นสามัคคีธรรม ที่ใดแตกสามัคคีแบ่งฝักแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ที่นั่น ก็หายนะ ที่ใดรวมกัน ที่นั่นก็มีกำลังแข็งแรง ไม้สูง ท่อนเดียว แข็งแรงก็จริงแต่ถ้าตัดทอนออกก็ไม่แข็งแรง ไม้ซี่ หลายๆลำรวมกันก็แข็งแรงได้ ดังนั้น ประชาชนทุกหมู่เหล่า ก็เหมือนไม้ซี่ ถ้ามารวมกันหลายๆคน